สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้หนูมาครับ หลกขนด้น ด้นขนหน่อยครับ ไปตัดหญ้า พาลูกน้องไปนำ ได้หนูมาบาดนี้ครับ ครับ ลูกน้องคาบมาให้ เอา มาเบิ่ง มื้อนี้สิคั่วครับ คั้วหนู คั้วหนูนาครับ เฮาก็ได้ปีนี้แบบบ่คิดครับ คิดบ่ฝัน มาคั่วกันครับ ครับ มาล้างมาคั่ว คั่วตัดตอนคั่วเนาะครับ โอ้ สิแซ่บสมคิดอยากบ่ครับ พู้น ปิ้งมึงเด้เนาะ ก็สิปิ้งก็จะคั่วอยู่ครับ เดี๋ยวสิบ่อิ่มหลายคนครับ เนื้อเป็นเนื้อเลยครับ คั่วครับ กินกับข้าวฮ้อนๆ คือสิคัก สมความคิดบ่ครับ ครับ ตัดตอนเรียบร้อยครับ ครับ ไปหลายเติบ มาตำเครื่องกันก่อนครับ ตำเครื่องครับ ใส่หัวสิงไค หัวหอมครับ กับกระเทียม กระเทียมครับ ใส่ลงไปครับ ใส่บักพริกนำครับ จั่งจูดจาดครับ ตำแล้วใส่พริกแกงจักหน่อยครับ บรรยากาศฝนก็ตกครับ ตกรินตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ แต่ว่าเสียงก็ดังจวดๆแน่ครับ เสียงฝน นี่ครับ บักพริกอ่อนครับ กับหัวหอมไปซื้อมาครับ เอา เครื่องครบแล้วมาทำการครับ คั่วเลยครับ ใส่น้ำจักหน่อยครับ เครื่องม่วนตำแล้วครับ เอาอันเนื้อหนูลงใส่เลยครับ ใส่คั่วใส่กันครับ จั่งเข้าเครื่องครับ นี่ครับ หลายเติบอยู่เลยครับ ตัวเดียวก็ได้ครับ คั่วใส่กันเลยครับ โอ้ หอม หอมมันตะไคร้ครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ ปรุง เกลือ ไอ้รสดีครับ ใส่รสดี ใส่ชูรสครับ ชูรสครับ คันถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับ นี่ครับ พริกอ่อนกับหัวหอมใส่เข้าไปก่อนเลยครับ สิบ่เปื่อยครับ ใกล้สิค่ำแล้วครับ อยู่ในครัวก็สิบ่เห็นหุงครับ ใส่ไฟแหน่จักหน่อยครับ ข้างนอกก็บ่ทันค่ำปานใดครับ นกกำลังกลับฮังครับ น่ากินนะครับ โอ้ หอมละบาดนี้ ครับ เมนูอีสานครับ จากบ้านนา Channel มาเฮ็ดให้พี่น้องรับชมนำกันครับ จากเบิ่งพริกก่อนครับ สิเปื่อยแล้วตัว ใกล้สุกแล้วครับ พริกก็เปื่อยแน่ล่ะ เดี๋ยวผักลงแล้วครับบัดนี้ครับ ผักลงครับ ผักหอมครับ ผักกะเพราก็ปลูกเองครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้หนูมาขั่วเนาะครับ ไปตัดหญ้า โอ้ ใส่ผักกะเพราเข้าไปแฮงหอมบาดนี้ครับ หอมบ่พี่น้อง หอมเป็นตาแซ่บแฮงเลยบาดนี้ ฝนก็สิตกอีก เพราะฝนบาดนี้ เสียงดังแน่เด้อครับ ฝนย้อยมาอีกแล้ว ครับ หอมแล้วครับ สุกพร้อมแล้วครับ ซิมเบิ่งหั่นสุดยอดเลยครับ แซ่บแฮงครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีครับ
One, two, three, four.